เรื่องเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ในตอนนี้จะได้แสดงถึงเรื่องพิสดารอันเป็นเรื่องเบื้องต้นแห่งเปรตเหล่านั้นก่อน กล่าวคือในกัปที่เก้าสิบสองนับถอยหลังจากกัปนี้ลงไปมีพระนครหนึ่งชื่อว่าพระนครกาสีปุระ ที่พระนครกาสีปุระนั้นมีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าชัยเสนพระเจ้าชัยเสนนั้นมีพระราชเทวีทรงพระนามว่าพระนางสิริมา พระโพธิสัตว์เจ้าชื่อว่าปุตสะได้ทรงถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสิริมา เมื่อประสูติแล้วก็ทรงพระเจริญวัยเป็นลำดับมาจนกระทั่งได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจ้าชัยเสนทรงถือว่าโอรสของเราก็เป็นพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ก็ต้องนับว่าเป็นของเราแล้วก็ทรงบำรุงเสียด้วยพระองค์เองไม่ให้โอกาสแก่บุคคลเหล่าอื่น พระราชกุมารพี่น้องสามพระองค์ซึ่งเป็นพระเจ้าน้องต่างมารดากัน ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์แก่โลกทั้งปวงไม่ใช่เพื่อบุคคลผู้เดียว ส่วนพระราชบิดาของพวกเราไม่ให้โอกาสแก่บุคคลเหล่าอื่นเลย ทำอย่างไรพวกเราจึงจะได้ปฏิบัติพระพุทธองค์กับทั้งพระภิกษุสงฆ์ จึงตกลงกันว่า พวกเราต้องทำอุบายอย่างใดอย่างหนึ่งจึงจะได้ ครั้นตกลงกันแล้วจึงให้ทำเป็นเหมือนพรมแดนเกิดวุ่นวายขึ้น เมื่อพระเจ้าชัยเสนทราบว่า พรมแดนเกิดวุ่นวายขึ้นจึงโปรดให้พระเจ้าลูกทั้งสามเสด็จไปปราบปราม เมื่อพระเจ้าลูกทั้งสามเสด็จไปปราบปรามกลับมาแล้วท้าวเธอก็ทรงยินดีให้พระราชทานพรว่า พวกเจ้าต้องการสิ่งใดก็จงขอสิ่งนั้นเถิด พระเจ้าลูกทั้งสามกราบทูลว่า พวกข้าพระองค์ต้องการจะปฏิบัติพระพุทธองค์ พระราชาตรัสตอบว่า จงขออย่างอื่นยกอย่างนี้เสีย พระเจ้าลูกทั้งสามจึงกราบทูลว่า พวกข้าพระองค์ไม่ต้องการอย่างอื่นพระเจ้าข้า พระราชาจึงตรัสตอบว่าถ้าอย่างนั้นจงขอให้มีกำหนดกาลเวลา พระเจ้าลูกทั้งสามจึงทูลขอเจ็ดปี ท้าวเธอก็ไม่ยอมพระราชทาน จึงทูลขอหกปี ห้าปีสี่ปีสามปีสองปีหนึ่งปีเจ็ดเดือนหกเดือนห้าเดือนสี่เดือน พระราชาก็ไม่ยอม จึงทูลขอเพียงสามเดือน พระราชาจึงยอม ลำดับนั้นพระราชกุมารทั้งสามนั้นก็พากันไปเฝ้าพระปุตสะพุทธเจ้ากราบทูลว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายประสงค์จะปฏิบัติพระองค์ตลอดสามเดือนขอพระองค์จงทรงจำพรรษาอยู่ที่บ้านเมืองของข้าพระองค์ตลอดสามเดือนด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ทรงรับด้วยอาการดุษณี พระราชกุมารทั้งสามนั้นจึงส่งหนังสือไปถึงหัวหน้าสวยและนายคลังในหัวเมืองของของตนว่า พวกเราจะต้องปฏิบัติพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดสามเดือนนี้ พวกเจ้าจงจัดสิ่งทั้งปวงสร้างวิหารไว้ให้พร้อม หัวหน้าสวยก็ได้จัดสิ่งทั้งปวงให้เสร็จแล้วแจ้งไปให้ทราบ พระราชกุมารทั้งสามนั้นก็นุ่งผ้าเหลืองพร้อมกับบริวาร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนไปอยู่ที่วัด นำพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ไปสู่วิหารในหัวเมืองของตน แล้วให้จำพรรษาอยู่ในที่นั้น พระราชกุมารทั้งสามนั้นมีนายคลังอยู่คนหนึ่ง นายคลังคนนั้นพร้อมทั้งภรรยาได้เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดี นายคลังผู้นั้นได้จัดการถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประธานโดยเคารพ ส่วนหัวหน้าสวยในหัวเมืองกับบริวารสิบเอ็ดหมื่นก็ได้จัดการถวายทานโดยเคารพเหมือนกัน แต่มีบริวารบางพวกไม่พอใจได้ทำอันตรายแก่การให้ทานได้กินของที่จะให้ทานเสียด้วยตนเอง ทั้งได้เผาโรงครัวเสียก็มี พระราชกุมารทั้งสามกับทั้งบริวารได้กระทำการสักการะบูชาพระพุทธเจ้าตลอดสามเดือนแล้วก็อัญเชิญพระพุทธเจ้ากลับไปสู่เมืองของพระราชบิดา ต่อมาภายหลังพระพุทธเจ้าก็ปรินิพพานอยู่ในเมืองนั้น พระราชากับพระราชโอรสทั้งสามและหัวหน้าเก็บสวยกับนายคลังก็ได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์ส่วนพวกที่ทำอันตรายแก่การถวายทานเหล่านั้นได้พากันไปตกนรก ล่วงไปได้เก้าสิบสองกัป มาถึงภัททละกัปอันนี้พวกที่ทำอันตรายแก่ทานนั้นได้มาเกิดเป็นเปรตในครั้งศาสนาพระกกุสันโธพุทธเจ้า ในคราวนั้นคนทั้งหลายได้ให้ทานอุทิศผลให้แก่พวกเปรตซึ่งเป็นญาติของของตนว่าขอทานนี้จงมีแก่พวกญาติของข้าพเจ้า เปรตพวกนั้นก็ได้สมบัติด้วยอำนาจผลทานที่พวกญาติส่งไปให้คราวนั้น เปรตจำพวกนี้ได้พากันไปเฝ้าพระกกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้าทูลถามว่าทำอย่างไรพวกข้าพระองค์จึงจักพ้นจากโลกเปรตพระเจ้าข้า พระกกุสันโธพุทธเจ้าจึงตรัสบอกว่า เมื่อแผ่นดินนี้สูงขึ้นได้หนึ่งโยชน์จะมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระโกนาคมโนเกิดขึ้นในโลกพวกเจ้าจงรอทูลถามพระโกนาคมโนเถิด เปรตเหล่านั้นก็ได้รอทูลถามพระโกนาคมโน พระโกนาคมโนจึงตรัสว่า เมื่อแผ่นดินนี้สูงขึ้นไปได้หนึ่งโยชน์จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระกัสสปะเกิดขึ้นในโลกพวกเจ้าจงทูลถามพระกัสสปะโน้นเถิด เปรตเหล่านั้นก็ได้ทูลถามพระกัสสปะพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้าจึงตรัสบอกว่า เมื่อแผ่นดินนี้สูงขึ้นไปได้หนึ่งโยชน์จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าโคดมเกิดขึ้นในโลกในคราวนั้นญาติของพวกเจ้าจะได้เกิดเป็นพระราชาทรงพระนามว่าพิมพิสารพระราชาพิมพิสารนั้นจะถวายทานแก่พระโคดมพุทธเจ้าแล้วอุทิศผลให้แก่พวกเจ้าพวกเจ้าจะได้ทิพยสมบัติพ้นจากความเป็นเปรตในคราวนั้น พระกัสสปะพุทธเจ้าตรัสบอกดังนี้แล้ว เปรตเหล่านั้นก็ดีใจเหมือนกับตนจักได้ทิพยสมบัติในวันพรุ่งนี้ ต่อจากนั้นมาได้ตลอดหนึ่งพุทธันดรคือชั่วแผ่นดินสูงขึ้นหนึ่งโยชน์พระโคดมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายก็ได้เกิดขึ้นในโลก พระราชกุมารทั้งสามนั้นก็ได้จุติจากเทวโลกพร้อมกับบริวารหนึ่งพันแล้วมาเกิดในตระกูลพราหมณ์ในแว่นแคว้นมคธ เวลาเติบโตขึ้นก็ได้บวชเป็นดาบสอยู่ในขยาศีสะประเทศ หัวหน้าเก็บสวยก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสารนายคลังได้มาเกิดเป็นวิสาขเศรษฐีภรรยาของนายคลังได้มาเกิดเป็นธิดาเศรษฐีผู้มีชื่อว่านางธรรมทินนา บริวารนอกนั้นก็ได้มาเกิดเป็นบริวารของพระราชา ครั้นพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายได้ตรัสรู้แล้วประกาศพระธรรมจักรแล้วก็ได้เสด็จไปทรมานพวกดาบสสามพี่น้องกับทั้งบริวารหนึ่งพันแล้วเสด็จไปกรุงราชคฤห์ได้โปรดให้พระเจ้าพิมพิสารกับพวกพราหมณ์และคฤหบดีสิบเอ็ดหมื่นซึ่งออกไปเฝ้าให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล คราวนั้นพระเจ้าพิมพิสารได้ทูลนิมนต์พระพุทธองค์กับทั้งพระภิกษุสงฆ์ให้เสด็จเข้าไปฉันที่พระราชวังในวันรุ่งขึ้นเพราะฉะนั้นพอเช้าขึ้นท้าวสักกะเทวราชซึ่งทรงจำแรงเป็นมานพหนุ่มน้อยก็ได้เสด็จนำหน้าพระพุทธองค์เข้าไปสู่กรุงราชคฤห์ พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ที่เคยเป็นดาบสทั้งสามพี่น้องกับทั้งบริวารก็ได้ทรงรับมหาทานของพระเจ้าพิมพิสารในราชนิเวศ เปรตเหล่านั้นก็กล่าวกันว่าคราวนี้พระราชาจะได้ทานเพื่อพวกเรา แล้วก็พากันไปยืนล้อมพระราชวัง ครั้นพระราชาถวายทานแล้วก็ทรงนึกถึงที่ประทับของพระพุทธองค์ว่าพระพุทธองค์ควรจะประทับอยู่ในที่ไหนก็ไม่ได้แบ่งผลทานนั้นให้แก่ใครๆเมื่อพวกเปรตรู้อย่างนั้นก็หมดความหวัง พอถึงเวลากลางคืนก็ได้มาทำเสียงร้องอย่างน่าสะพรึงกลัวในพระราชวัง พระราชาก็ทรงสะดุ้งกลัว รุ่งเช้าขึ้นจึงได้ไปกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระพุทธองค์ว่า ข้าพระองค์ได้ยินเสียงอย่างนั้นอย่างนั้นจักมีเหตุผลอย่างไรแก่ข้าพระองค์ พระพุทธองค์จึงตรัสว่าอย่ากลัวเลยมหาบพิตรสิ่งที่ไม่ดีอย่างใดอย่างหนึ่งจะไม่มีแก่มหาบพิตร ในครั้งพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าโน้นพวกญาติของมหาบพิตรได้กินของที่เขาตั้งใจถวายสงฆ์แล้วได้เกิดเป็นเปรตอดอยากอยู่ตลอดกาลนานเปรตพวกนั้นหวังว่าจะได้รับผลทานของมหาบพิตรแต่เมื่อวานนี้เป็นแต่มหาบพิตรได้ถวายทานแล้วไม่ได้เปล่งวาจายกผลทานนั้นให้เปรตพวกนั้นก็หมดความหวังจึงได้มาส่งเสียงร้องให้น่ากลัวดังที่พระองค์ได้ทรงสดับแล้วนั้น พระเจ้าพิมพิสารจึงทูลถามว่าถ้าข้าพระองค์ได้ให้ทานอีกแล้วยกผลทานให้เปรตพวกนั้น เขาจักได้รับผลหรือพระพุทธองค์จึงตรัสตอบว่าได้รับ จึงกราบทูลว่าถ้าอย่างนั้นขอพระองค์จงเสด็จเข้าไปฉันที่วังของข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า กราบทูลดังนี้แล้วก็เสด็จกลับพระราชวังได้ตรัสสั่งให้ตกแต่งมหาทานเสร็จแล้วให้ไปกราบทูลเวลาเสด็จแด่พระพุทธองค์ พระพุทธองค์กับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้เสด็จเข้าไปในพระราชวังประทับนั่งณอาสนะที่เขาแต่งตั้งไว้ถวาย เปรตเหล่านั้นก็ได้พากันไปยืนอยู่ในที่ต่างๆด้วยหวังว่าเราจะได้ทิพยสมบัติในวันนี้ พระพุทธองค์ได้ทรงบันดาลให้เปรตเหล่านั้นปรากฏแก่พระราชา เมื่อพระราชาถวายน้ำทักษิณาคือน้ำอันเป็นเครื่องหมายแห่งการให้ทานแล้วเปล่งวาจาว่า ขอทานนี้จงมีแก่พวกญาติของข้าพระองค์ ในทันใดนั้นก็มีสระโบกขรณีอันเต็มด้วยดอกบัวตูมเกิดขึ้นแก่พวกเปรต พวกเปรตได้พากันอาบน้ำดื่มน้ำในสระโบกขรณีนั้นแล้วก็หมดความกังวลกวายมีสีกายดังทองคำ เวลาพระราชาถวายอาหารแล้วก็เปล่งวาจายกผลทานให้เปรตพวกนั้นก็ได้กินอาหารทิพย์มีร่างกายอิ่มเอิบบริบูรณ์ดี เวลาพระราชาถวายเครื่องนุ่งห่มและที่นั่งที่นอนแล้วยกผลทานให้เครื่องนุ่งห่มคือผ้าทิพย์ปราสาททิพย์ที่นั่งที่นอนทิพย์เครื่องใช้สอยทิพย์ต่างๆก็เกิดแก่เปรตเหล่านั้นในทันใด พระพุทธองค์ได้ทรงบันดาลให้สมบัติของเปรตเหล่านั้นปรากฏแก่พระราชาพระราชาได้ทรงเห็นแล้วก็ทรงดีพระทัยอย่างยิ่ง เมื่อพระพุทธองค์ทรงเสวยเสร็จแล้วก็ได้ทรงแสดงตีโลกุตถคาถาเพื่ออนุโมทนาทานของพระราชาว่า ตีโลคุเทสะติฏฐันติซึ่งมีเนื้อความว่าเปรตทั้งหลายได้มาสู่เรือนของตนแล้วก็ยืนอยู่ในที่ต่างๆบางจำพวกก็ยืนอยู่ที่นอกฝาบางจำพวกก็ยืนอยู่ตามที่ต่อแห่งเรือนและตรอกสามแพร่งสี่แพร่งบางจำพวกก็ยืนอยู่ที่บานประตู เมื่อคนทั้งหลายจัดข้าวน้ำไว้แล้วก็ไม่มีใครระลึกถึงเปรตเหล่านั้นเพราะกรรมของเปรตเหล่านั้นเป็นปัจจัยบุคคลเหล่าใดซึ่งเป็นผู้มีความเมตตาบุคคลเหล่านั้นย่อมให้ข้าวน้ำอันสะอาดอันประณีตอันสมควรแก่สมณะตามเวลา แล้วเปล่งวาจาว่าขอทานนี้จงมีแก่พวกญาติของเราขอพวกญาติของเราจงเป็นสุขเปรตเหล่านั้นขั้นมาพร้อมกันแล้วเมื่อเขาจัดข้าวน้ำไว้แล้วก็อนุโมทนาโดยเคารพพวกเราได้สมบัติเพราะญาติเหล่าใดขอญาติเหล่านั้นจงมีชีวิตอยู่ยืนนานพวกเราเป็นอันพวกญาติได้ทำการบูชาแล้ว